สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบพ้อกับwangkham family ครับมื้อนี้สิมาต่อน้ำให้แม่นะครับเนาะ เพิ่นอยากได้น้ำมาหดกงใหม่กกต่อเพิ่นทางนี้นะครับกอกมันบ่ฮอดกอกมันอยู่ฝากบ้านทั้งนั้น นะครับ เสียงดังจักหน่อยเลยครับพอดีเฮือนติดถนนใหญ่ก็มีรถแล่นนะครับ วัสดุอุปกรณ์ทั่วไปก็เป็นอุปกรณ์ประปาทั่วไปนะครับ ก็มีท่อนะครับท่อว่างไว้แล้วนะครับท่อว่างไว้แล้ว แต่ขอต่อต่างๆนะครับ กาวนะครับ ก๊อกน้ำนะครับเทปพันสายนะครับ เทปพันสายนะครับ แล้วก็ใบเลื่อยนะครับไอ้น้องใบเลื่อยไว้ตัดท่อนะครับจริงๆก็มีครีมตัดท่อแต่ผมไม่ได้เอามานำนะครับ แต่ก็ใส่ได้นะครับ โอเคครับไปลุยต่อกันเลยครับพี่น้อง ติดต่อจากทางก๊อกไปนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งฉีดให้อะไรทางนั้นนะครับ ก่อนอื่นก็สวมถุงมือกันครับบ่มีถุงมือยาง มานี่ครับสถานที่ก่อนที่จะติดตั้งท่อประปานะครับ ผมจะติดตั้งอ้อมกำแพงมันนี้นะครับเดี๋ยวจะจัดการกองไม้เส้นนี้นะครับ นี่ครับ พูดแล้วครับต่อออกไปพูดแล้วครับไปหน้าบ้านพูดแล้วครับ ไอ้พอมี น้ำหดกองไม้ครับตรงนั้น จะติดต่อให้แม่เพิ่นนะครับ เดี๋ยวผมติดต่อออกมาจากทางนี้แล้วครับ นี่ด้านหลังของบ้านนะครับเนาะ เดี๋ยวติดต่อออกจากทางนี้แล้วครับ มีก๊อกน้ำอยู่หลังบ้านนี่ครับ เดี๋ยวต่อออกมาทางนี้นะครับนี่คือบรรยากาศก่อนนะครับก่อนต่อน้ำนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะต่อออกไปทางนี้นะครับ เอาเลาะกำแพงออกไปนี่แหละครับ โอเคครับไปเริ่มกันเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวจะเริ่มต่อจากทางนี้ไปครับเพราะว่า ทางนั้นผมเพิ่งพ่นยาขาให้ไปนะครับเนาะ จะต่อไปพอดีร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ก็เลยมีเศษยางหลายแหน่จังหน่อยครับ จะต่อไปครับผม พอดีแม่เพิ่นปลูกอันพืชไว้แถวนี้นะครับเพิ่นอยากได้น้ำหดนะครับ นี่ครับต้นราชพฤกษ์นะครับ
เดี๋ยวก็แล้วก็จะเช้า
แถวนี้นะครับ มีผักกระดับผมได้คำนี้ ผักติ้วปลอม มาแข่งครับมะเขือพวงนะครับเพิ่นปลูกไว้เดี๋ยวเอาน้ำมาหดให้เพิ่นนะเพิ่นบ่มีน้ำหดครับ เปิดเบิ่งมื้อเช้าเนี่ยโอ้คนเบิ่งตลอดเลยขนาดเป็นคลิปเก่าเด้อน่ะ แต่เก่าคนเบิ่ง4-50เปิดเบิ่งเทื่อนี้โอ้500โอ้มันสิ
แล้วก็เลี้ยงต้นนะต้นหยังก็ ต้นซ้ายอยู่ต้นหยัง
ไม้ล้อมเขามีต้นไม้ใหญ่ๆแล้วไม้ล้อมประดับเนี่ย มันจะมีกลุ่มที่เขาหาซื้อไม้ล้อมไปสร้างบ้านเยอะ เอามาเบิ่งนะ คนก็เฮ็ดประกอบไปนำ อึ๊บ <coughs> แล้วตัวนี้ใส่ ตัวสั่นเอาไว้ต่อเห็ดกล่องนะ เดี๋ยวค่อยว่างเนาะต่อ นะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ต่อก๊อกก่อนเลยนะครับ อุ้ยหล่นไป ความซะแล้วนะ ตัวนี้เราจะใช้ข้อต่องอนะครับเพื่อน ข้อต่องอครับ ต่อขึ้นมาก่อนเลยนะครับ ควรสวมถุงมือนะครับนอกถุงมือพลาสติก ไม่งั้นมันจะติดมือนะครับนอกมันออกยากพี่น้อง ครับ ต่อท่อก่อนนะครับ ท่อก๊อกน้ำครับตัวนี้นะครับ อันดับแรกเอาลงทากาวก่อนนะครับ ป้องกันนะครับไม่ให้รั่วนะครับ ต้องทาให้เต็มเหนียวไปเลย มีกาวทาแล้วอัดเข้าไปครับ จะสูงประมาณเกือบเมตรนะครับจากพื้นขึ้นมาจะเอาสูงมากมันจะหักนะครับ ถ้ามีวัวมีอะไรเด็กๆมาเล่นมันจะหักเราจะเอาสูงมาก นะครับ ต่อไปก็คือก๊อกน้ำนะครับ เราจะหันออกมาข้างนอกอย่างนี้ใช่ นะครับเราจะหันออกมาข้างนอกอย่างนี้เพื่อง่ายในการใช้งานนะครับ ทากาวก่อนเลย หันออกมาหาตัวบ้านนะครับ ช่างประปาภายในบ้านนะครับ ครับ พอดีเรียนมาทางนี้ครับก็เลยทำได้ครับ ไฟฟ้าประปา ทำได้ โอเคครับจุดนี้ปล่อยไว้ก่อนนะครับเพราะว่าผมจะต้องมาใส่ก๊อกทีหนึ่ง จะต่อท่อนยาวไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ต่อยาวไปเรื่อยๆแล้วก็ไปใส่ก๊อกตรงนู้นนะครับ สามทางด้วยนะครับไปลุยกันเลยนะครับอันนี้จะต่อให้ยาวนะครับใช้ท่อต่อกลมนี่แหละ ต่อตรงครับต่อตรง ต่อให้ยาวนะครับ โอเค นะครับ ท่อน้ำทั่วไปในบ้านจะใช้ท่อขนาด4 หุนนะครับ นะครับ ได้ครับ นี่ครับ เห็นว่าเรียบร้อย ไอท่อนต่อไปครับ อันนี้ตัวที่จะใส่ก๊อกน้ำขึ้นตรงนู้นนะครับ ใส่ข้อต่อตรงอีกก่อนนะครับ ก็ต้องไปจับตรงนั้นให้มันตรงหน่อยเดี๋ยวเวลาต่อท่อคือมันจะได้ตรงกัน มันตัวหนึ่งบิดไปทางหลังตัวหนึ่งบิดทางซ้ายทางขวา นี่ครับ
ปวดฉี่เหรอ
โย
พอต่อตรงนี้ไม่มีปัญหา นะครับ ดันให้แน่นนะครับ
มันติดอันนี้หรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวต้องรื้อออกก่อนเนาะ ให้มันพิงผนังไว้ ติดตั้งก๊อกครับ2ตัวนะครับวันนี้เราจะติดตั้งก๊อก2ตัว
พี่อย่ามาตัวไอ้นั่นมันจะกัดนั่น
เดี๋ยวทุบมันให้ ที่คอนยูเนียมา
มันตัวเล็กๆทากาวแล้วก็เอาเลยครับ โอเค เดี๋ยวติดตั้งก๊อกก่อนนะครับ ก๊อกน้ำก่อน
กินกาวทำไมแรงจังเนี่ย ป้าบะ กินกาวทำไมแรงจัง
<laughs>
กินคอนยูเนีย
มาช่วยดิมาช่วย
มาทุบดีกว่า
พึ่งอย่ามาตัวไอ้นั่นจะกัดนะ
ตัวไฮอ่ะ มันไม่กัดหรอกอ่ะ
ถ้าอยากเล่นต้องไปกินข้าวให้เรียบร้อยไปจัดการกินข้าวอิ่มอาบน้ำค่อยเล่นไป
ไล่ลูกเรา
เอ้ยกู
เออไม่ได้
ทำไมไม่ออก
กินข้าวให้หมดด้วย
กินแล้วค่ะ ซื้อมากินเลย
พี่ไปจับตั้งดินะ
นะ ได้คอนจูเนียร์เลยดีกว่า
ตั้งขึ้น
เอาไป
เทพันเกลียวครับพันเกลียวเสร็จแล้วค่อยหมุนใส่ก๊อกน้ำครับ อ่อน ครับ หมุนใส่เกลียวก่อนนะครับ
หมุนเพื่ออะไร
ไม่ให้มันเกิด รูเกิดช่องว่างเกิดน้ำจะออกมาได้นะครับ เพื่อให้มันแน่นขึ้นนะครับ เพื่อให้ก๊อกมันแน่นกับเกลียวตัวในนะครับ เกลียวนอกเข้าไปจะได้สนิท ไม่งั้นมันจะรั่วนะครับไม่งั้นมันจะรั่วนะ เราต้องติดเทปพันเกลียวตลอดทุกครั้งนะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์สำคัญในงานช่างประปาเลย นะครับ เราก็จะมาขันเข้ากับเกลียวตัวในนะครับ นะครับ ขันเข้าเลยนะครับ เพื่อน หาจังหวะให้ดีนะครับอย่าให้มันโคมเกลียวเด้อพี่น้องเด้อ อย่าให้มันปีนเกลียว หาจังหวะดีๆ เขาออกแบบมารองรับกันอยู่แล้วนะครับ แต่บางครั้งมันคนละแบรนด์มันก็เข้ากันยากนะ ได้แล้วครับ ถ้ามันได้จังหวะของมันมันจะได้เลย
แม่บอกว่าอะไร ฮะ
แล้วก็กินข้าวมันนะหนึ่งกินไม่หมด
นะครับเสร็จเรียบร้อยครับ
ขนาดพี่วียังกินไม่หมดเลย
เสร็จเรียบร้อยครับอย่าให้มันปีนเกลียวครับตรงๆนี้ก็ได้เรื่องละเดี๋ยวค่อยไปถมพอถมมันก็ตรงเองครับ นี่ก็ปล่อยไว้เลย กาวเนี้ยไม่ได้ใช้แล้ว เมื่อกี้ก็ติดตั้งซิงค์ด้านหลังด้วยนะครับ ไปตัวนั้นครับ นี่ครับจุดที่ผมต่อน้ำนะครับ ต่อน้ำเชื่อมจากท่อเก่าออกมานะครับผมก็เดินมาตรงนี้นะครับแล้วก็ เลาะกำแพงไปนู่นนะครับเลาะกำแพงไปนู่น เพื่อที่จะทะลุออกไปด้านหน้านะครับเลาะกำแพง เดี๋ยวเราก็จะเกลี่ยดินถมนะครับเกลี่ยดินถมไป นะครับเดี๋ยวเราจะเกลี่ยดินถมไป ต่อตรงนี้นะครับสามทางแยกออกมาแล้วก็ฉากไปเรื่อยๆนะครับได้ก๊อกน้ำทางนู้นอีก2ก๊อกนะครับ นี่ครับแยกเอาอย่างนี้นะครับง่ายๆครับง่ายๆเพื่อน ทำเองได้ครับไม่ต้องจ้างช่างครับที่บ้านครับทำได้เลยนะครับไปติดตั้งก๊อกกันครับเอาหมุนลูกหมุน
หมุนเสื้อเปียกโอเค
โอเค
เนี่ยละแล้วก็ปิดน้ำเลย
ปิดได้
หมุนดิ
ปิด
เนี่ยโอ้ยเพราะ มันเปิด
เดี๋ยวต้องไปทดลองเปิดน้ำก่อนลูก เดี๋ยวต้องไปถ่ายว่าเราทำอะไรที่ไหนบ้าง
เทสยังไงวะน้ำไหลเลยเนี่ย
นี่ครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็พันเกลียวเช่นเดียวกัน ก๊อกตัวนี้จะดีหน่อยนะครับนึกว่าแบรนด์ดังครับแบรนด์ใหญ่ คุณภาพก็จะดีหน่อยพอดีมันหมดเมื่อวานนี้ก็เลยได้มา2แบรนด์
มันจะเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยพระ
เจ็บทีแล้วครับ
มันหาเจ็บแขน
สะดุดอะไรลูก
หาแล้วทีนี้
หาเลย
พ่อแม่ถ่ายไว้อยู่แล้วแม่ก็พูด
เจ็บมา
อันนี้ได้ถ่ายไว้ไง
ถ่าย
ถ่ายไว้พูดทำไม
ลืม ไปกินข้าวแล้วมันไม่มีแรงแขนขาอ่อนแรง ไปทางนี้เดี๋ยวก็ล้มอีก
โอ้ไม่ได้ตัวนี้เอียง ต้องเพิ่มเข้าไปอีก เพิ่มเพชร
เอาโคตรแม่พี่
อันนี้ใหญ่อันนี้ต่อไป
เอาไว้นั่นแหละ
อันนี้คือเม็ดมะขามอ่ะ เอามาทำไม
ไม่ให้มันเลยไม่ใช่นางแฟงมันขาดแล้ว เอาพี่น้ำมาจากนี่ไงแม่จะสูง
เดี๋ยว ใช้อันนั้นดีกว่าเสียง
มันสีฟ้า
ไอ้กล่อง ตอบคน
เขาขุดออกนอกเขาไม่ได้ขุดแบบนั้น เขาขุดมาทางนี้ ขุดพี่ๆหน่อยเออถ่ายพี่ๆหน่อย ปึ๊ก
ตรงที่มันต่ำก็ไม่ต้องขุด ขุดจะลับจะลับก็พอนะ แค่ตรงนี้
อะไร